ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับรูปวงกลมนะคะในซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภาพตัดกรวยนะคะ ซึ่งวงกลมหลักๆนะคะที่เราต้องรู้ก็คือสูตรเลยค่ะ ซึ่งสูตรของวงกลมก็ง่ายมากเลยนะคะ การที่เราจะสร้างสมการวงกลมนะคะ เราก็ต้องจำสูตรตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือ x ลบ s ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r นะคะ ตรงนี้ก็คือรัศมีนะคะ ก็คือจากจุดศูนย์กลางไปยัง เส้นของวงกลมนะคะ เส้นรอบวงก็จะคือรัศมีที่เป็น r นะคะ ส่วนถ้าเราจะสร้างสมการเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ จากสมการนี้ เราต้องรู้ h ค่ะ แล้วก็ k แล้วก็ r เราต้องรู้สามตัวนี้เราถึงจะได้สมการของวงกลมออกมานะคะ h k r s คืออะไร s ก็คือเป็น พิกัด x ก็คือพิกัด x ของจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ปกติเดิมทีแล้วเราก็อาจจะเขียนเป็น x กับ y นะคะ แต่ว่าถ้าเราเขียน x กับ y มันก็อาจจะไปซ้ำ จุดอื่นของวงกลมที่อยู่เส้นรอบวงนะคะ เขาก็เลยนิยามให้ตัวนี้เป็น ตัว s แทน แล้วก็เขียน y ตัวนี้เป็นตัว k แทนนะคะ ก็เลยเข้าใจว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมพิกัดตรงนี้เราใช้เป็น เอช เค นะคะ ค่ะ เราก็ต้องทราบตัวนี้แล้วก็เอามาแทนในนี้นะคะ แล้วก็รัศมีความยาวนะคะ ก็เอามาแทนในนี้ก็จะได้เป็นสมการออกมานะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่า โจทย์ไม่ได้ให้สามตัวนี้มา อาจจะให้มาแต่ให้มาไม่ครบ เราสามารถหาได้ยังไง เราสามารถหาได้นะคะ ก็คือเราจะต้องไปดูว่าโจทย์ให้จุดบนวงกลมมาหรือเปล่า จุดแบบนี้นะคะ ให้จุดบนวงกลมมาหรือเปล่า สมมุติว่า เขาให้จุดบนวงกลมมาจุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็บอกพิกัดมา เราก็สามารถหาเป็นตัว s k หรือว่า r ที่เราติดตัวแปรนั้นออกมาได้นะคะ โดยสมมุติเขาให้จุดนี้มา แป๊บนึงนะคะ สมมุติว่าจุดนี้เป็นจุดห้า ตรงนี้เป็นสอง สมมุติเขาให้จุดนี้มาก็คือห้า สอง แล้วสมมุติเราติดตัว r เราไม่รู้จักตัว r เราไม่รู้ว่าตัว r คืออะไร เราก็สามารถเอาห้าไปแทนใน x ได้ แล้วก็สองไปแทนใน y ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่ง x กับ y ตัวนี้ก็คือเป็นพิกัด ที่อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของสมการของวงกลม ต่อมาสิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ วงกลมจะมีสมบัติว่าเส้นสัมผัสวงกลมไม่ว่าจะสัมผัสจุดไหน เส้นเส้นนั้นจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลม สมมุติเส้นนี้นะคะ ลากมาก็จะมาตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะตั้งฉากกัน ไม่ว่ามันจะลากมาจากตรงไหน สมมุติมันลากมาจากตรงนี้ พอลากรัศมีออกไป มันก็จะตั้งฉากกับรัศมี มันจึงทำให้เราได้ทราบอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือความยาวของเส้นที่มาสัมผัส เพราะว่าเวลามาตั้งฉากแล้วเราลองลากจุดจากจุดตรงนี้นะคะ ไปหาจุดศูนย์กลาง เราจะมองได้เห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมตั้งฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็เลยใช้จากสูตรพีทาโกรัสนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น a กำลังสอง a กำลังสองก็คือด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านนี้ ส่วน b กำลังสองก็คือด้านนี้ ส่วน c กำลังสองก็คือด้านนี้นะคะ อันนี้อาจจะเขียนสลับกันไปหน่อย ปกติอาจจะคุ้นเคยกับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ขอให้แทน a เป็นด้านยาวที่สุด อาจจะสลับตัวแปรนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ความหมายเหมือนกันค่ะ แล้วก็เราจะหาความยาวของอ่าเส้นที่มาสัมผัสนั้นได้ยังไง เราก็ใช้สามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เรารู้ด้านนี้แล้วค่ะว่ามันคือ มันก็คือความยาวของตรงนี้นะคะ ก็คือ พี โอ ตรงนี้แล้วก็รัศมี พี คิว ก็คือตรงนี้ก็มาจากสูตรพีทาโกรัสนั่นแหละค่ะ ส่วนสำหรับ พี โอ เส้น พี โอ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็ใช้สูตรระยะห่างระหว่างจุดในเรื่องของเรขาคณิตก็คือตัวนี้มาช่วยนะคะ ก็คือ เดลต้า x แล้วก็ลบเดลต้า y นะคะ เดลต้า x กำลังสองบวกกับเดลต้า y กำลังสอง ตรงนี้เป็น y ลบ k นะคะ ก็คือเอา x ตัวนี้ลบ x ตัวนี้กำลังสอง แล้วก็มาบวกกับ y ลบ k ตัวนี้กำลังสอง แล้วก็ลบกับ r ก็คือตัวนี้นะคะ เผื่อใครที่งง ตัว r ตัวนี้ก็คือตรงนี้ ถ้าคนไหนงงก็คือต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับพีทาโกรัสแล้วนำมาประยุกต์ใช้กับสูตรนี้นะคะ ถ้าวงแบบนี้อาจจะเข้าใจขึ้นมานิดนึง เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นสูตรที่เราได้มานะคะ ก็คือความยาวของเส้นที่มาสัมผัส จากนั้นถ้าเราจะอยากทราบว่า อ้าว เส้นที่มาสัมผัสมันมีสมการเป็นอย่างไรบ้าง การที่เราจะสร้างสมการของเส้นที่มาสัมผัสได้เราต้องรู้อยู่สองอย่างนะคะ รู้ m รู้ความชัน แล้วก็รู้จุดของเส้นนั้น เราต้องรู้จุดของ พี คิว นะคะ แล้วก็รู้ความชันของ พี คิว เราถึงจะสร้างสมการเส้นตรงได้ แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะ ก็คือ อธิบาย อธิบายนะคะ ก็คือ การที่มันมาตั้งฉากกันนี่นะคะ มันทำให้ความชันของเส้นนี้คูณกับความชันของเส้นนี้เท่ากับลบหนึ่ง จากนั้นเราก็เลยมาลองพิจารณาว่า เฮ้ย มันอาจจะหาง่ายกว่านั้นก็ได้นะคะ เราก็เลยลองนำสูตรของวงกลมนะคะ สูตรของวงกลมตัวนี้ ลองมาเขียนใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยเป็น x ลบ x ทั้งหมด ปกติมันกำลังสองใช่ไหมคะ เราก็เลยเขียนแยกออกมาแล้วก็เป็นบวก y ลบ k y ลบ k เท่ากับ r กำลังสอง ก็เลยรู้ว่า อ้าว เมื่อเรารู้จุดจุดหนึ่งของ อ่า ส่วนของเส้นตรงนี้อะค่ะ เมื่อเราสมมุติว่าเรารู้จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ เอ้ย สมมุติว่าเรารู้จุดใดจุดหนึ่งนะคะ บนนี้ จุดนี้ก็ได้ จุดนี้ก็ได้ จุดนี้ จุดนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราลองเอามาแทน แล้วเราลองเอามาแทนนะคะ แล้วเราลองเอามาแทนในสมการนี้นะคะ ดูแทนแค่หนึ่งตัวนะคะ เอาจุด เอาจุดของเส้นตรงนะคะ มาแทน มาแทน แค่หนึ่งวงเล็บแล้วกัน สมมุติเรารู้แบบสองกับหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็นำสองมาแทน x ก็เลือกแทนไม่ว่าจะ ก็เลือกแทนนะคะ จะเลือกแทนวงเล็บนี้ก็ได้ วงเล็บนี้ก็ได้นะคะ ก็เลือกแทนสองในนี้ เลือกแทนหนึ่งในวงเล็บนี้ แล้วก็มันก็จะติดเป็น เอ่อ เอช เค นะคะ เรา เรา เราก็แทน S ตัวนี้ก็คือจุดศูนย์กลางลงไปด้วยนะคะ แล้วก็แทน K ตัวนี้ก็คือเป็นพิกัด y ของจุดศูนย์กลางลงไปด้วย แล้วก็แทนรัศมีลงไปด้วย สุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือเป็น s กับ y ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเป็นสมการของวงกลม แต่คอน คอนเซปต์ก็คือ เราก็แทน อ่า s กับ k ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลมลงไปธรรมดานั่นแหละค่ะ แต่เราต้องนำจุดที่ อ่า ของเส้นตรงอะค่ะ พิกัดของเส้นตรงที่เราทราบอะค่ะ มาเลือกแทน อ่า ในวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งนะคะ สมมุติอันนี้เป็น อ่า ต้องแทน x ใช่ไหมคะ เรารู้สอง เราก็เอาสองเข้าไปแทนในวงเล็บใดก็ได้ จะแทนในนี้ก็ได้ จะแทนในนี้ก็ได้ เพื่อที่มัน เพื่อที่จะให้มันเหลือตัวแปรค่ะ ที่จะออกมาเป็นสมการของ อ่า เส้นตรงนะคะ สำหรับวงกลมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถไปดูโจทย์แล้วก็ฝึกต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ